นิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ ทั้งหลาย การบรรยายในครั้งนี้ จะได้บรรยายโดยหัวข้อ ว่า สิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตา บาลีว่าธรรมทั้งปวงธรรมคือแปลว่าสิ่ง นี่สิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตา ในฐานะที่เป็นหัวใจ ของพุทธศาสนา เราจะใช้เวลาไม่มากมายอะไร แต่จะพูดถึงสิ่งซึ่งเป็นหัวใจ ของพุทธศาสนา คือหลักการที่ว่า ทุกสิ่งนั่น มิได้เป็นตัวตน ตามธรรมชาติมิได้เป็นตัวตน เมื่อไปยึดถือเอาเป็นตัวตนมันก็เปลี่ยนรูป เป็นของหนักขึ้นมา แล้วก็ขบกัด ผู้ที่ยึดถือว่าเป็นตัวตนนั่นแหละ ให้มีความทุกข์มีความลำบาก ใจความมันก็มีเท่านี้ ว่าทุกสิ่ง ตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาตินั่นมิใช่ตัวตน แต่พอถ้าจิตใจของใครมันโง่ ไปทำความรู้สึกเป็นตัวตนขึ้นมา มันก็มีปัญหาใหญ่หลวง คือมีความทุกข์ เราจะพูดถึงเรื่องหัวใจของพุทธศาสนาในเวลาอันไม่นานเนี่ย แต่ท่านทั้งหลายจะต้อง ตั้งใจฟังให้ดีๆ ให้กำหนด ข้อความให้ดีๆคือให้เข้าใจและใช้เป็นประโยชน์ได้ โดยเข้าใจความหมายของคำว่า ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน คำว่าตัวตนตัวตน นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง ตัวตนเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง แต่จิต เอ่อมันปรุงความคิดว่าตัวตนขึ้นมาด้วยจิต จิตมันก็รู้สึกอย่างนั้น มันก็เลยมีตัวตนขึ้นมา สำหรับจิตนั้น เนี่ยตัวตนเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงโดยธรรมชาติ แต่กลายเป็นมีอยู่จริงเพราะจิตมันคิดว่าอย่างนั้น ทุกอย่างมันสำเร็จด้วยจิต มันจะต้องรู้ข้อนี้รู้ข้อที่ว่า จิต มีอยู่ เป็นตัวเรื่องเป็นตัวของเรื่องแต่จิตนั่นก็มิใช่ตัวตน จิตนั่นอาจจะคิดว่าตัวตนก็ได้ไม่ใช่ตัวตนก็ได้แล้วแต่สิ่งที่มาแวดล้อม ให้จิตคิด ที่ตามธรรมชาติของจิตนี่ ถ้ามันมีความรู้สึกประเภทหนึ่ง คือความยินดียินร้ายขึ้นมาแล้ว ถ้ามันก็จะปรุงความคิดต่อไปว่าเป็นตัวตน คือผู้ยินดียินร้ายเนี่ยจะเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา จิตใจก็เป็นจิตใจก็มีร่างกาย มีระบบประสาทมีอะไรเนื่องถึงกันอยู่ ซึ่งจะปรุงแต่งจิต หรือจะถูกควบคุมโดยจิต นี่ถ้าจิตได้ศึกษามีความรู้ดีแล้ว จิตก็ไม่ไปหลงโง่อะไรให้เป็นตัวตนขึ้นมา ก็ไม่มีความทุกข์ คือจิตจะไม่ไปหลงโง่ยินดีหรือยินร้ายในอะไรขึ้นมามันก็ไม่เกิดตัวตน หรือของตนมันก็ไม่เป็นทุกข์ จิตนั่นก็ไม่ใช่ตัวตน ร่างกายก็ไม่ใช่ตัวตนระบบประสาทก็ไม่ใช่ตัวตนความรู้สึกต่างๆก็ไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงธรรมชาติตามธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่ใช่ตัวตน ก็เลยไม่มีตัวตน ในชีวิตนี้ในอัตภาพนี้ แต่ถ้ามันมีการทำผิด เกิดโง่ไปยินดียินร้ายในอะไรเข้า ตัวตนมันก็เกิดขึ้นมา ลมๆแล้งๆอย่างเป็นมายาที่สุดแต่ว่าไอ้เป็นมายาที่สุดนี่กลับมีพิษร้ายที่สุดกัดเอาเจ็บปวดเหลือประมาณ มีความทุกข์เพราะเอาความเกิดมาเป็นของตนก็มีปัญหา ตลอดชีวิต มีความทุกข์เพราะเอาความ แก่มาเป็นของตนไม่ปล่อยเป็นความแก่ของธรรมชาติ มันก็เป็นทุกข์เพราะความแก่ เอาความเจ็บมาเป็นของตนไม่ปล่อยเป็นความเจ็บของธรรมชาติมันก็เป็นความทุกข์มีความทุกข์เพราะความเจ็บ ความตายตามธรรมชาติของธรรมชาติก็เอามาเป็นความตายของตนมันก็มีความทุกข์ เนื่องโดยความตายหรือปัญหาทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับความตาย นี่จึงว่ามันมีอะไรเป็นตัวตนมันจะมีความทุกข์เพราะเหตุนั้น มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าของว่าตัวตนหรือว่าของตนด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไอ้ความรู้สึกตัวตนของตนไม่เกิดของใหม่ๆของมายาเหล่านี้ไม่มาเกิดในจิตใจ จิตใจก็สงบสุขอยู่ ตามธรรมชาติ อยู่ตามธรรมชาติ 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 อยู่ตามธรรมชาติ